ค่ะ นมัสการค่ะ
ครับ
อ้าวเจริญพร นิวพาโชค ดวงพารวย
ค่ะ
ครับครับปู่ปู่งวดก่อนได้โชคได้ลาภไหมครับปู่
ได้ห้าหนึ่ง
โอ
โอ้ได้ได้มาจากไหนครับปู่เลขห้าหนึ่งครับ
้
ได้ห้าหนึ่งจากศาลปู่วิชัย
โอ
อ๋อค่ะ
้ ครับถูกถูกกันเยอะไหมครับปู่งวดก่อนครับ
ถูกคนละยี่สิบสามสิบบาท พวกพ่อขาวแม่ขาวพวก
อ๋อค่ะไทบ้านก็พอได้กันอยู่เนาะค่ะ
อ๋อถูกถูกก็เออไทยไทยบ้านก็ได้อยู่ใช่ไหมครับปู่
ได้หลวงพ่อก็ได้ลอตเตอรี่หาหนึ่งอะหกใบ
โอ้ครับครับโอ้หมานเนาะปู่เนาะ
อ๋อ ค่ะ
เอกชนอีกสามร้อย
โอ้เยอะเยอะอยู่นะครับปู่
งวดก่อนนั้นนิว
ครับ
ค่ะ
งวดที่มันออกไปห้าหนึ่งนะ
ปู่ ครับ
หลวงปู่เอาหนึ่งห้าสิบเอ็ดใบนะ มันออกห้าหนึ่งได้ถูกเอกชนสองร้อยทั้งงวดที่ห้าหนึ่งนะ
ครับครับปู่
อืมค่ะ
อืม
51 รอบก่อนเนาะค่ะปู่ เพราะว่ามันออก
เออ
2 รอบแล้วเนาะ
ก็บอกสองรอบเดีย
ค่ะ
ครับ
ไอ้เมื่อวันพระนั่นเขาก็เลี้ยงสารไอ้หลวงพ่อเขามาเลี้ยงอะเลี้ยงไก่
ครับ
เขามาอะไร
อืม ค่ะ
แต่เขาเลี้ยงไก่เลี้ยงน้ำหวานน้ำแดงของหวานของเขา
ครับ
เลขหางประทัดเด้อเตรียมจด FC
ค่ะ หางประทัดวัน
หางประทัดสามตัวสี่เจ็ดเก้า
479
อืม แล้วก็สองตัวหกสอง
479 กับ 62
อ๋อ
อ๋อ อั่น
อ๋อปู่
หมาอยู่วัดปู่นี่หลายแม่นบ่ค่ะปู่
เออ
เดี๋ยวฟังก็ได้ยินหมามันเห่าหลายคน
อือฮึ
ครับครับครับปู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินหนีสุนัขก่อนก็ได้ครับ
สี่เจ็ดเก้าเขียนแล้วใช่ไหม
ครับสี่เจ็ดเก้าแล้วก็อะไรอีกนะครับปู่
ค่ะ
หกสองหกสอง
อ๋อสี่เจ็ดเก้ากับหกสอง
เออเลขหางประทัด
ครับปู่
ทีนี้มาจุดในเลขทูบอยู่บนในไก่ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
เออเข้าประจำนะนิวเลข อยู่ศาลปู่วิชัยนะ
อ๋อครับ
อืม
โอ้ปู่ปู่ถูกกับศาลปู่วิชัยมากี่งวดแล้วครับปู่
โอ้ถูกบอยถูกอยู่เรื่อยอยู่ฐานคุยวิชานี่แหละ
อ๋อครับครับปู่แสดงว่าไปขอกับปู่ท่านทีไรนี่ถูกตลอดเลยใช่ไหมครับปู่
ปู่ให้เขาไปเลี้ยงในทุกวันพระยังไง
อ๋อครับ
อ๋อค่ะ
อืมแสดงว่าภูมิอยู่ที่วัดปู่นี่ก็คือว่าศักดิ์สิทธิ์มากใช่ไหมครับปู่
ก็ว่าศักดิ์สิทธิ์แบบว่าเรานับถือนะ
ครับครับปู่
เออ จะหมดก็ไม่หมดสักทีก็ให้มาเรื่อยๆอยู่
ครับครับ
อ๋อค่ะ
ให้อยู่เรื่อย
อ๋อก็ ครับคือว่า
เป็นเจ้าที่อยู่วัดจั่งซี้บ่ค่ะ
แมน
อ๋อครับก็คือว่าญาติโยมแล้วก็แม่ออกแม่ขาวนี่ก็ถูกกันตลอดเลยใช่ไหมครับปู่
ถูก
อืมครับครับ
วันที่ ที่หวยจะออกวันที่หนึ่งกุมภานะนิว
ครับ
หลวงปู่ไปที่ไม้มา
ครับ
ไปซื้อไว้เลยประทัดน่ะ
ครับ
เออเอาแต่เลขออกเลขล่างออกห้าหนึ่ง
ครับ
รู้ว่าลอตเตอรี่ได้แล้วหกใบ
ครับ
อ๋อค่ะ
เออ ก็เอกชนอีกสามร้อย
อ๋อครับ
อ๋อมันเข้าเลขหางประทัดแม่นบ่ค่ะปู่งวดที่ผ่านมา
เขาเรียกทูบเสียเรียกทูบด้วย
อ๋อครับครับปู่
ค่ะ
ทีนี้เรามีทุนแล้วใช่ไหมข้างล่างเนาะมีห้าหนึ่งแล้ว
ครับปู่
ไปรอรุ่นข้างบน โอ้ยหลวงปู่ก็ซื้อเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดไว้ตั้งมากเลย
ครับ
ถ้าไอ้เจ็ดอยู่กลางสักตัวหนึ่งสองแสนแตกเลย
โอ้ถ้ามันออกเจ็ดศูนย์นี่ปู่ได้สองแสนเลยใช่ไหมครับปู่
สองแสนกว่านะเออมันออกไอ้
โอ้
หลวงปู่ซื้อไอ้สามเจ็ดศูนย์สามศูนย์เจ็ด
ครับ ครับ
อืม หนักเหมือนกันแหละเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะ
โอ้เสียดายเนาะปู่ครับครับปู่อืมก็เสียดายเนาะถ้าออกเจ็ดศูนย์นี่น่าจะแสนแตกเลยใช่ไหมครับปู่
นี่มันถูกตัวเบา อืม อืม ไอ้วันนั้นพอแต่หวยออกหมดแล้วใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ไอ้หลวงปู่เอาประทัดมาไอ้สองพันนัดมาจุดฉลองเฉยๆนะไม่ได้ขอนะ
ครับ
ค่ะ
เออ จุดโดยแบบเราจุดเอาเรื่องเขาใช้เรานะ แต่หาประทัดจะเอาลงไหมชอบไหม
ครับครับ
หาประทัดที่จุดวันแรกนะ
อ๋อที่จุดวันแรกใช่ไหมคะเอาไหมคะพี่นิว
อ๋อจุดจุด
เออแต่สองตัวล่างไอ้สองตัวไปออกลาวแล้ว
อ๋อตัวตัวไหน
อ๋อ
จุดวันแรกวันที่หนึ่งเลยไอ้สามเก้าสี่แล้วก็สองแปด
ไปออก อ๋อ
สามเก้าสี่
เออ
หรือเรา
นั่นแหละเราจุดไปขอแล้วเราจุดฉลองไป
อ๋อจุดไม่ได้จุดขอแต่ว่าจุดฉลองเฉยๆใช่ไหมครับปู่
เออจุดฉลองแล้วมันเลขมันเข้าห้าหนึ่งยังไง
อ๋อครับครับครับ
เออ
อืม
นั่นแหละไปตลาดวันที่หนึ่งนั่นแหละ ซื้อมาไว้เตรียมรอเลยนะ
ครับครับ อืมครับแต่ว่าอันสี่เจ็ดเก้ากับหกสองเนี่ยก็คือปู่จุดขอใช่ไหมครับปู่
เอาลง ขอส่วนนี้จุดขอแล้วก็เลขจุดทูบ
อืม
แต่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ห้าจัดไว้แล้ว
โอ
ลอตเตอ้รี่
ครับครับปู่ซื้อลอตเตอรี่เยอะไหมครับปู่งวดนี้
วันนี้มีแต่ไอ้ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้านิว
อ๋อครับครับ
อย่างอื่นยังไม่เอาเลย
ครับครับปู่
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็ยังไม่เอา
ครับ
ไว้รอเอกชนไป
อืม
มั่นใจเลขทูบ
ครับครับปู่
ที่สุดเลยอืม
ครับอ๋อส่วนใหญ่นี่หลักๆมันจะออกเลขธูปบ่อยมากเลยใช่ไหมครับปู่
ออกทูบส่วนมากออกทูบ
อ๋อครับครับครับปู่
แต่ทูบหลวงปู่ชอบนะเจ็ดห้าห้าเจ็ด
ครับ
ที่ชอบนะ
ครับ
อืมถ้าห้าศูนย์ศูนย์ห้ามันก็ตรงกับไอ้เบอร์โทรของหลวงปู่
ครับ
ชอบอยู่
อ๋อครับครับแล้วแล้วแล้วปู่เคยมีโชคมีลาภกับเลขนิมิตฝันไหมครับปู่
แต่งวด แต่งวดที่ผ่านมานะแล้วก็นิมิตไปเองก็นิมิตไม่เก่งมันมันก็ไม่แม่นเท่าไหร่นะ
ครับ ครับ
ฝันว่าเด็กน้อยมาเออเด็กน้อยมันจะมีหนึ่งว่าเลยคิดอยู่มันจะมีห้าหนึ่งจริงๆ
ครับครับปู่
อ๋อค่ะ
แต่งวันนี้ยังเลย อืม
อ๋อครับอืม
ก็เผื่อปู่ฝันดีเนาะค่ะเนาะ
เออเผื่อปู่ฝันดีนะครับ
เดี๋ยวตามโค้งสุดท้ายนะคะ
ครับแล้วแล้วปู่ปู่เคย
เดี๋ยวเราห้องจุดแต่ก็อีกเนาะฮะ
ครับ
ค่ะ
นี่มี
ครับ
เปิดจับลอตเตอรี่ก็จับห้าเจ็ดเจ็ดห้า
ครับ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ครับ
จับไว้ลอตเตอรี่หกหางแค่นี้แหละ
อ๋
อืม
อ๋อค่ะ
อครับ
อ๋อ ก็คือเน้นเลขธูปเลยเนาะค่ะ
อืม เออ มันซื้อตามเด็กถูกหลวงปู่อะ
ค่ะ
ครับ
งามอยู่เนาะ70
เออเจ็ดศูนย์นะครับงวดนี้
อืม มันน่านะ มันไม่ออกงวดที่แล้วมันจะมางวดนี้ไหม
ค่ะ
อืมครับปู่
หลวงปู่ก็ นั่งฟังเนาะรางวัลที่หนึ่งมันไปเจ็ดศูนย์เจ็ดก็พอว่าหน่อยไม่เจ็ดศูนย์ศูนย์นี่หมดค่าเลย
ครับครับปู่เสียดาย
เป็นหามยังสิมีผู้ถูกหลายกว่านั้นอยู่เนาะค่ะ
เออ
เออออกเจ็ดศูนย์หรือศูนย์เจ็ดนี่ก็สิได้เงินสั่งอยู่
ค่ะ
อืมครับครับปู่ครับเดี๋ยวงวดนี้ก็รอลุ้นกันใหม่นะครับ
อืม รอโค้งสุดท้ายอีกสักหน่อยดูเพีย
ครับ
เออ
ครับครับก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับปู่
ค่ะ
อ่าขอเจริญพรเด้อ FC ญาติโยมทุกท่านทุกคน
ครับ
ลองดูเลขธูปนะห้าเจ็ดศูนย์นะ
ครับครับปู่ครับ
ตัดเล่นเอา
ครับ
เออขอเจริญพร
ครับสาธุครับปู่ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่โคราชนะคะ เลขหางประทัด 479 แล้วก็ 62 เลขธูป570 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ